ข่าวรอบดึกแมนยูประจำวันที่ 26 พฤษภาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงคืนนี้ขอเสนออะไรยังไงงานนี้แมนยูโอเคไหม เมื่อทีมแรกมาแล้วพร้อมที่จะคว้าตัวแข้งส่วนเกินร่วมงาน เสนอค่าตัวให้พิจารณาในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยนะ โดยกันนี้เทเลกราฟสื่อชั้นนำของเมืองผู้ดีรายงานข่าวล่าสุดบอกว่านาโปลีแชมป์กันโชเซเรียอาตรีกำลังพยายามกันอีกครั้ง ในการที่จะคว้าตัวอาเรอันโดกานาโชปีกทีมชาติอาร์เจนตินามาจากคณะของฝั่งแมนยูตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้โดยก่อนหน้านี้นาโปลีเคยเจรจาความคืบหน้าในการที่จะดึงตัวอาเรอันโดกานาโชมาเป็นตัวแทนของควินซ่าควารัสเคเลียที่ขายกับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงเมื่อช่วงเดือนมกราคม แต่ก็ตกลงกับแมนยูไม่ได้นะฮะ เนื่องจากว่าค่าตัวที่ตั้งเอาไว้สูงถึงประมาณ 70 ล้านปอนด์ หรือประมาณ 3,010 ล้านบาทในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามนาโปลียังคงหวังที่จะคว้าตัวอาเรอันโดกานาโชหลังจากที่แตกหักกับทางด้านของโรเบนอาโมริมกุนซือของแมนยู โดยกรณีแสดงความไม่พอใจที่ได้ลงเล่นเพียงแค่ตัวสำรองในยูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศที่แพ้กับสเปอร์ไป 0-1 ก่อนจะถูกตัดชื่อออกจากเกมพรีเมียร์ลีกนัดปิดฤดูกาลชนะแอสตันวิลล่าไป 2-0 ในครั้งนี้ โดยขณะที่ทางด้านของทางฝั่งไอสเปอร์นะฮะสื่อดังของทางฝั่งอังกฤษเองสำนักงานข่าวรายงานข่าวบอกว่านาโปลีเอาจริงเอาจังในการที่จะเริ่มส่งนะฮะโจวานนี่มันน่าผู้ในการการกีฬามาเจรจากับทางด้านของฝั่งแมนยูด้วยตัวเขาเองในช่วงสัปดาห์นี้เพื่อจะต่อรองค่าตัวของอาริอันโดกานาโชที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยพอใจนาโปลีเองเคยถูกปฏิเสธข้อเสนอจำนวน 40 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,720 ล้านบาทมาแล้วเมื่อตลาดช่วงเดือนมกราคม ส่วนคราวนี้แหล่งข่าวระบุว่าจะต่อรองค่าตัวกับแมนยูอยู่ที่ 50 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,150 ล้านบาท แม้ว่าตอนนี้จะลดค่าตัวลงมาเหลือ 60 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,580 ล้านบาทในครั้งนี้ก็ตามทีนะ นอกจากนี้แล้วนาโปลีก็มีข่าวว่าใกล้จะปิดดีลเควินเดอบรอยที่หมดสัญญานะผมกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เตรียมที่จะย้ายทีมแบบที่ไม่มีค่าตัวในช่วงเสมอนี้ โดยล่าสุดเองนั้นเหลือแค่ตกลงค่าเหนื่อยกับจอมทัพทีมชาติเบลเยียมในครั้งนี้ให้ได้เพียงแค่เท่านั้น ก่อนจะเซ็นสัญญา 2 ปีพร้อมออปชั่นเพิ่มเติมอีก 1 ปีเข้ามาในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับ ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้โรมาโน่ออกมาคอนเฟิร์มแล้ว คุนญ่าย้ายซบแมนยูค่าตัว 2,750 ล้าน คาดสวมเสื้อเบอร์ 10 แทนที่แรชฟอร์ดเลยนะ เมื่องานนี้หน้าของทางฝั่งทางฟาบริซิโอ โรมาโน่ประกาศ Here we go นะฮะของคุนญ่านะผมที่เตรียมจะชูเสื้อแมนยูหลังปิดดีลมูลค่า 62.5 ล้านปอนด์เตรียมใส่เสื้อเบอร์ 10 แทนที่มาคาแรชฟอร์ดในครั้งนี้ ซึ่งกลายเป็นดีลใหญ่ที่แฟนบอลปีศาจแดงได้เฮเต็มเสียง เมื่อมาเทอุส คุนญ่ากองหน้าทีมชาติบราซิลของทางด้านวูฟตันวันเดอร์เตรียมที่จะย้ายไปร่วมทีมแมนยูอย่างเป็นทางการในเร็ววันนี้ หลังจากที่จบด้วยดีลด้วยค่าฉีกสัญญาจำนวน 62.5 ล้านปอนด์หรือราว 2,750 บาท พร้อมกับเซ็นสัญญายาว 5 ปี โดยทางด้านของฝั่งฟาบิชิโอ โรมาโน่นักข่าวตลาดซื้อขายชื่อดังระดับโลกเองก็ยืนยันผ่านแพลตฟอร์มส่วนตัวบอกว่า Here we go เดี๋ยวนี้ลุล่วงแล้ว 100% เหลือเพียงแค่ขั้นตอนการเปิดตัวและก็ชูเสื้อเท่านั้นขณะที่เบนเจคอบนะฮะอีกหนึ่งผู้สื่อข่าวสาย ลีกในอังกฤษเนี่ยก็ออกมายืนยันตรงกันเลยได้ว่าคุนญ่าเป็นเป้าหมายอันดับที่1ของบริเวณอาโมริมกุนซือใหม่ของแมนยูและการย้ายทีมในครั้งนี้คือดีลหลักประจำในช่วงซัมเมอร์นี้ของสโมสรเลยก็ว่าได้โดยกันนี้เจคอบเองยังคงเสริมด้วยนะว่าคุนญ่าในวัย 25 ปีได้เลือกหมายเลขเสื้อแล้วโดยเขาจะสวมเสื้อเบอร์ 10 ซึ่งก็เคยเป็นของมาคาส แรชฟอร์ดที่เตรียมจะย้ายออกจากทีมหลังจากที่หมดสัญญายืมตัวกับอาร์เซนอลวิลล่าเนื่องจากว่าไม่อยู่ในแผนการนำทีมของอัลโมริมในฤดูกาลหน้าสำหรับทางด้านของคุนญ่าในฤดูกาล 2024 ที่เพิ่งจบลงไปนั้นเจ้าตัวเองระเบิดฟอร์มซัดไปแล้วมากถึง 17 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์ให้กับวูฟและกลายเป็นหงหอกเนื้อหอมที่ได้รับความสนใจจากหลายทีมในยุโรปนะฮะก่อนที่สุดท้ายแล้วจะเลือกย้ายไปสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเพื่อจะลุยศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในครั้งนี้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเทนฮากเซ็นสัญญา2 ปีกับเปิดตัวคุมทัพเลเวอร์คูเซ่นนะ เมื่องานนี้เอริกเทนฮากนะผมโค้ชชาวดัตช์เซ็นสัญญาและก็เปิดตัวกลายเป็นเทรนเนอร์คนใหม่ของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอย่างเป็นทางการแล้วซึ่งงานนี้เว็บไซต์ของสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะฮะประกาศยืนยันการแต่งตั้งเทนฮากเป็นเทรนเนอร์คนใหม่ภายหลังจากที่มีการเซ็นสัญญาระยะเวลา2 ปีหรือจนจบฤดูกาล 2026 และเป็นการรับตำแหน่งแทนที่ชาบีออรอนโซซึ่งเทนฮากเองก็ประสบความสำเร็จในขั้นตอนสุดท้ายของการเจรจากับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเรื่องสัญญาในการคุมทีมระยะเวลา 2 ปีฉะนั้นก็ประกาศแต่งตั้งโค้ชชาวดัชรับตำแหน่งแทนที่อรอนโซที่เพิ่งจะเปิดตัวคุมทัพกับทางของทางฝั่งเรอัลมาดริดนะฮะโดยโค้ชชาวดัชวัย 55 ปีว่างงานนับตั้งแต่ที่ถูกแมนยูปลดออกจากตำแหน่งเฮดโค้ชเมื่อวันที่ 28 ตุลาคมที่ผ่านมาโดยที่ผ่านมานั้นปฏิเสธความสนใจและก็ข้อเสนอจากหลายสโมสรเพื่อจะรอโอกาสที่เหมาะสมในช่วงปิดฤดูกาลนะโดยประวัติในการคุมทีมของเทนฮากนั้นเคยทำงานในลีกฟุตบอลเยอรมนีมาแล้วและเป็นการคุมทีมสำรองบาเยิร์นมิวนิกในเรกิโอนาบริกาบาเยิร์นในฤดูกาล 2013 ขณะที่อารอนโซเพิ่งได้รับการประกาศแต่งตั้งเป็นเทรนเนอร์คนใหม่ของเรอัลมาดริดสดๆร้อนๆนะฮะโดยจะเริ่มงานคุมทัพลอสบังโกสตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนเป็นต้นไปเพื่อได้ทันคุมทีมในการลุยศึกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพช่วงกลางเดือนมิถุนายนในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะเป็นว่างานนี้นะผมเทนฮากก็ได้ข่าวดีไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงอีริคเซ่นสุดซึ้งบรูโน่ให้ยิงจุดโทษในเกมอำลาแมนยูนะเมื่องานนี้คริสเตียนเอริคเซ่นเผยโมเมนต์ซึ้งใจหลังได้ยิงจุดโทษในเกมสุดท้ายกับแมนยูจากการมอบสิทธิ์โดยบรูโน่ เฟอร์นันเดสพร้อมกับเปิดใจถึงอนาคตก่อนที่จะอำลาถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยอีริคเซ่นได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองซึ่งจะเป็นนัดสุดท้ายของเขากับผีแดงเนื่องจากว่าไม่ได้รับการต่อสัญญาและก็นับเป็นการอำลาทีมที่น่าประทับใจหลังจากที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสกัปตันทีมมอบหน้าที่ยิงลูกโทษในครั้งนี้ให้กับเขาทำสกอร์แรกในช่วงซีซั่นนี้ในเกมแรกของพรีเมียร์ลีกซึ่งมันเป็นการสั่งลาซีซั่นที่อยู่ในใจของผมมันเป็นการยิงประตูที่ดีและก็สร้างรอยยิ้มให้กับผู้คนรวมทั้งมอบบางสิ่งบางอย่างตอบแทนคืนให้กับแฟนๆเอริกเซ่นก็ได้กล่าวนะฮะโดยบรูโน่เองก็ถามเพิ่มเติมบอกว่าผมจะยิงลูกโทษไหมผมบอกว่าไม่และผมมอบมันให้กับจอห์นนี่อีแวนแต่จอห์นนี่ก็ไม่ต้องการจะยิงมันเป็นการที่แสดงออกถึงสิ่งที่น่าปลาบปลื้มใจบรูโน่เป็นหมายเลขหนึ่งและเขาตัดสินใจดีโชคดีที่เขามอบให้วันนี้ให้กับผมโดยเอริคเซ่นได้เอ่ยถึงเกมชิงชนะเลิศในศึกยูโรปาลีกวันพุธที่ผ่านมาว่ามันเสียหายอย่างหนักเลยนะการแพ้นัดชิงชนะเลิศนั้นไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยแต่เราเองก็แสดงให้เห็นถึงคาแรคเตอร์สำหรับการเปิดปิดซีซั่นที่ เรียกรอยยิ้มคืนมาให้กับแฟนบอลในครั้งนี้โดยต่อข้อสอบถามถึงการค้าแข่งกับผีแดงก่อนที่จะอำลาทีมในซัมเมอร์นี้ตาทีมชาติเดนมาร์กก็ได้กล่าวบอกว่าเวลาของผมที่นี่พิเศษมากเลยนะมีทั้งโมเมนตัมที่ดีและก็แย่ผมชอบความกดดันในการเล่นให้กับสโมสรอย่างแมนยูมันเป็นสิ่งที่พิเศษเป็นอย่างมากเลยนะสุดท้ายแล้วผมได้บอกได้เลยนะว่าอีริคเซ่นก็ก้าวต่อไปในอาชีพบอกว่ามันจะเริ่มในช่วง holiday ผมจะเล่นให้กับทีมชาติและพักผ่อนอีกรอบจากนั้นเราจะได้รู้กันนะว่าผมจะเล่นฟุตบอลที่ไหนกันแน่ เป็นว่างานนี้อนาคตของเอริคเซ่นนะผมยังไม่รู้ว่าจะไปทางซ้ายหรือทางขวาดีเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงล้างบางแมนยูย้อนรอยรูเบนอาโมริมปฏิวัติทีมสปอร์ติ้งลิสบอนเป็นยังไงนะเมื่อรูเบนอาโมริมกุนซือชาวโปรตุเกสเคยสร้างปรากฏการณ์ไว้กับสปอร์ติ้งลิสบอนเมื่อฤดูกาล 2020 ซึ่งเป็นซีซั่นแรกที่เขาได้รับอำนาจคุมทีมเต็มตัวด้วยการล้างบางขุมกำลังเก่าทิ้งไปมากถึง 23 รายและก็ดึงนักเตะหน้าใหม่เข้ามามากถึง 19 คนเพื่อจะสร้างทีมในแบบที่เขาต้องการและก็จบฤดูกาลด้วยการคว้าแชมป์ลีกแรกในรอบ 19 ปีในครั้งนี้โดยภาพเดียวกันนี้กำลังจะเกิดขึ้นกับแมนยูเมื่ออาโมริมเตรียมที่จะคุมทีมเต็มตัวในฤดูกาล 2025 หลังเข้ามารับงานกลางฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งจบด้วยความล้มเหลวอันดับที่ 15 ในพรีเมียร์ลีกและก็พลาดตั๋วแชมเปี้ยนลีกหลังพ่ายสเปอร์นัดชิงยูโรปาลีกที่เกิดขึ้นในขณะนี้ บอกได้เลยนะครับผมว่าอดีตที่พิสูจน์แล้วสูตรสำเร็จของอโมริมที่เกิดขึ้นเมื่อปี 2020 อโมริมก็ปล่อยนักเตะสปอร์ติ้งออกไป 23 คน โดยแบ่งเป็นการขายขาดยืมตัวและก็ปล่อยฟรีพร้อมกับเสริมทัพปูพรมด้วยการผู้เล่นหน้าใหม่ 17 รายในซัมเมอร์และก็อีก 2 รายในช่วงเดือนมกราคมทั้งการซื้อยืมและก็เซ็นฟรีรวมไปถึงเล่นเตะที่ปล่อยยืมกลับคืนมาผลลัพธ์คือสปอร์ติ้งคว้าแชมป์ลีกคัพและเสียประตูเพียงแค่ 20 ประตูตลอดกาลแพ้แค่เกมเดียวนี่จึงไม่ใช่การล้างไพ่แบบเสี่ยงโชคแต่คือการรีเซ็ตอย่างมีระบบตามแนวทางของอโมริมในขณะนี้โดยโอลด์แทรฟฟอร์ดเองนั้นก็กำลังรื้อใหม่สัญญาณจากอโมริมที่เกิดขึ้นในขณะนี้โดยแมนยูภายใต้การบริหารงานเซอร์จิมแรดคลิฟและก็อโมริมกำลังส่งสัญญาณชัดเจนว่าซัมเมอร์นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่โดยนักเตะอย่างคริสเตียนเอริคเซ่นจอห์นนี่อีแวนและก็วิกเตอร์ ลินเดเลิฟอำลาทีมและหมดสัญญาในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงของเที่ยงคืนนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากครับ